ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ มาค่ะมา มาเว้านำกันเนาะจ้ะเนาะสาวปากซ้ำประแจกระสีเว้าลาวเด้อจ้ะเด้อคุณจ่าได้พี่รัตดาสามรอบค่ะวันนี้น่ะจะตามไปเป็นลูกศิษย์เพิ่นว่าเด้ ถูกตีมือค่ะน้องกุ้ง อ๋อค่ะ ยินดีต้อนรับจ้า สวัสดีค่ะ thank you สวัสดีค่ะนักการสตอรี่ว่าสันว่า สวัสดีครับผมมาสันทักทายกันเด้อจ้ากับมาดามลำปางก็โดนตีมือค่ะเมื่อวานนี้ค่ะ การทำอาหารการกินคนเฮ้าเนาะจ้าเนาะแห้งอยู่จังสี่ก็ต้อง จาด้าคลึก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณจาด้า ชมจากที่ไหนคะ <laughs> จู จูว่าบ่อยากสิพาก รอบแรกยังสิบอกสุฟัง
That.
<laughs>
I gotta go build a spray bar to water the road.
โอเค
And too much dust.
อือฮะ
The neighbors are starting to bitch.
เอาคุณสาพาลูกๆหลานๆไปลงทางใดเนาะบาดที่นี่เนาะที่เรียกเหรียญทางใดบุตรคือที่โอเคมากเลย เดือนหน้าหวังว่าเดือนหน้าพี่คงจะผ่านไปได้ด้วยดี <laughs> อ่านักการสตอรี่แต่ไม้แต่รักๆเด้อจ้าน้องจูมักแตงโมนั่นติสวัสดีจ้าพี่รัตดาสามันของน้องๆแมนจ้าพี่รัตดาเป็นสาวมันเนาะจ้าเนาะที่ขอจับมือแน่นๆหน่อยห้ามปล่อยมือนะจ๊ะประสันว่าพี่รัตดาว่านะจ๊ะไปกันเลยหลายคนจังมวนจ้าสวัสดีค่ะกล้องก็เป็นอืมพี่ฉันทำให้พี่ตุ้มกินน้ำผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ โอ้ยอยู่นี่ก็หลายน้ำเบอร์รี่นั่นน่ะก็คือนกยุงกางเกงผ้าฝ้ายพิมพ์ลายของไทยแลนด์ว่าซั่นจ้าเรามาเชียร์กันล่วงหน้าก่อนบู๊ยคุณศิวารีเดือนหน้าโรงเรียนเปิดน้องคงไม่มีเวลามานั่งเป็นเพื่อน ไม่เป็นไรจ้าสุไม่เป็นไรพี่พี่รัตดาสามรอบค่ะวันนี้น่ะจะตามไปเป็นลูกศิษย์เพิ่นว่าเด้ ถูกตีมือค่ะน้องกุ้ง อ๋อค่ะคือว่าจังสันเนาะรักๆน้องมาดามรัตดามากค่ะแม่นจ้ะพี่รัตดานี่ คือกันเด้อทั้งโอ้ยน้องกุ้งมาตลอดเมื่อไหร่สีส้มสวยจ้าเพิ่นว่าสีส้มพี่นี่ติสวยเนี่ยแบบนี้ติได้เลยพี่มักสีส้ม <laughs> เพราะเป็นวันพระสุขภาพด้วยจ้ะ vacation มีเวลาเยอะต้องเอาให้ผ่านเลยนะจ๊ะสิบวันค่ะพี่เอ่อพี่ทับเจ็ดแล้วเด้อน้องจูเอ้ยมือนี่นะพี่พี่ระดาปสี่ทับเจ็ดแล้วค่ะวันนี้ จักบ่บอก โอ้ยจักสิบอกว่าจังใดแล้วเด้อบาดที่นี่ถ้าบ่มีเพิ่นกับคงสิบ่มีดอกอันปสี่ทับเจ็ดเนี่ย เอาซื่อๆซะขึ้นปสี่ บ่หนะบ่ฮ้อนบ่หนาวกะ I left my thing on. โอเค ของลูกก็ได้ ป้าต้อยรักป้าต้อยค่ะ love love จ้าแม่นจะฮักกันแพงกันเนาะจ้าเนาะเฮาอยู่นำกันสวัสดีแม่ลำปางเฮาอยู่นำกันเนาะถ้าบ่ฮักแพงกันเฮาคงสิบ่เห็นกันเนาะจ้าเนาะเพิ่นว่าน้องจูว่าเปิดปุ๊บติดปั๊บเห็นปั๊บขอบคุณค่ะแม่ลำปางก็มือกับคุณนักการสตอรี่ด้วยนะคะบริษัทสวัสดีคุณจาด้าเคิร์กสวัสดีครับผม น้องจาด้าอยู่อ่าพี่ไม่เป็นไรค่ะพี่ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ <laughs> สองคนก็คือพี่ตุ้มกับมาดามลำปางก็อ่ามาดามตุ้ม กุ้งรู้ว่ากุ้งเบิ่งคนบ่ไม่เคยผิดจ้ะตอบเม้นรัวเยอะเกินไป <laughs> น้ำหนักจุลจีนน้ำหมักผล
That.
<laughs>
I gotta go build a spray bar to water the road.
โอเค
Getting too much dust.
อือฮะ
The neighbors will start to bitch.
โอเคค่ะคุณนักการหลับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินล้านเด้อจ้าเด้อขอให้คลิปเฮงๆปังๆจ้าขอบคุณค่ะฉันอยู่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ตุ้มขอบคุณมากๆค่ะทั้งผักทั้งทรงเนาะยายเนาะทักทายทุกคนจ้าน้องจูวาเนาะจ้าก็คนสวยน่ารักเนาะขอบใจจ้าขอบใจจ้าคนสวยน่ารักคนว่าน้องแสงดาวันนี้พี่รัตดาทำแกงเหลือไม่ต่างกันเลยค่ะกุ้งก็เหมือนกันค่ะพี่ คุยกันไปก่อนขอนอนก่อนนะครับตอนนี้ตีสองแล้วครับผม เว้านัวหัวม่วนกันจ้ะ รอบสามค่ะ นั่งชมวิวไปพร้อมเด้อ ตากุ้งมั่วหรือว่ากล้องกุ้งมันบ่ไปได้อยู่นี่ใกล้ๆนี่ น้ำน่ะ ไปนั่งอยู่พุ่นก็ได้แต่ว่ามันร้อน พี่ต้องมีตัวตัวช่วยค่ะ สวัสดีค่ะกล้องก็เป็น อืม อาทิตย์หน้าโรงเรียนพี่เปิด <laughs> จ้าพี่ดาดาเป็นอาจารย์จ้าอาจารย์สอนน้องนี่ล่ะจ้า แม่นจ้าบอกแม่น ลำปางอยู่ร้อยเอ็ดเด้อจ้ารอบสามแล้วนี่จ้าเก่งมากจ้า <laughs> พืชหลายเนาะ ขอให้มีความสุขทุกวันค่ะน้องลำปางว่าสัตว์ พี่ตุ้มเนี่ยฉันต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยทั้งเรื่องอาหารการ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบทางนั้นจักโมงแล้วจ้าเอิ้นถืกบ่จ้า เอิ้นถืกบ่ล่ะน้องจาด้านั่นเด้น้องจาก็บ่พร้อมฝากน้องสาวไว้ในอ้อมกอด หน่อยๆแน่เด้อจ้าพี่กุ้งหนูลืม คน พี่ต้อยพี่รัตดาแม่เซียว คุณนักการ โอ้ยน้องสุวารี หลังถั่วงอกหัวโตกับปลาแซ่บมากน้องแสงดาวว่าสันว่า น้องจาดากระทักทายคุณนักการสตอรี่เนาะจ้าเนาะ
Nope, that stays out there now.
โอเค The water kind of warm in the morning, yeah?
Is that?
Water here very warm.
No.
นั่งเก่งมากสวัสดีครับผมบริษัทน้องแสงดาวคุณนักการสตอรี่ทักทายด้วยจ้าเด้อ สวัสดีค่ะวสันว่า อ่าแม่นจ้าไม่ได้เจอน้องๆพี่คิดถึงมากค่ะเพิ่นว่าโอ้กินน้ำแหน่มาแม่มาแม่ <laughs> มาแม่ ยินดีต้อนรับ
Hey, little doggy. In the water. That.
<laughs>
I gotta go build a spray bar to water the road.
โอเค
Getting too much dust.
อือฮะ
The neighbors will start to bitch.
วันที่วันที่แปดไหม วันที่แปดค่ะพี่รัตดาเป็นอาจารย์เนาะจ้าแม่จ้า อาจารย์คิดถึงค่ะเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมกอดกอดหน่อยคำอวยพรมันเป็นกำลังใจเหมือนยาวิเศษแม่นจ้ะสวัสดีพี่ วันที่แปดค่ะพี่รัตดา ที่ที่บีซีนะคะสวัสดีจ้าน้องกุ้งคนสวย รอบแรกนะจัว โอ้ยเฮ็ดได้ตั้งว่าชั่วโมง สี่นาทีเด้คิดในใจเออโอเคเลยเด้นี่ว่าสั่นพร้อมสามล้านดวงตามาแล้วเด้อจ้าเด้อขอบคุณเด้อจ้าที่แวะเข้ามา น้องจาดาก็มาบัดดีจ้าจูบัดดีจ้า บุ้ยบอกก็บ่ได้เป็นมาดามลำปางแหมถ้าก็เป็นมาดามแต่แต่พี่รัตดาก็เป็นมาดามคือกันได้อล่ะ น้องเจดาก็สิบ่ได้มาทับเจ็ดแล้วเด้อน้องจูเอ้ยมื้อนี้นะพี่พี่รัตดาปสี่ทับเจ็ดแล้วค่ะวันนี้ เป็นจังไดเนาะจ้ากลับเมืองไทยรอบนี้จะเน้นใส่ผ้าไทยจ้า แม่นจ้าเฮาเป็นคนเฮาก็เป็นคนไทยก็บ่สนุกคือกันดอกยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะประสันอันคุณอันนักการสตอรี่ว่าเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าคุณเออขอให้เธอได้ขายดิบขายดีขายปานเทน้ำเททามีเท่าใดก็เบิดขายเบิดเลยเด้อเธอเด้ออาทิตย์หน้าโรงเรียนพี่ สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเที่ยง นะจ๊ะเนาะ สวัสดีตอนเที่ยงเที่ยงนะจ๊ะเนาะ สวัสดีครับมาดามกุ้งสวัสดีค่ะคุณนักการสตอรี่รอบสามต่ำ คำเรียกร้องของป้าตึมจ้านั่งเก่งมากสวัสดีครับผมบริษัทน้องแสงดาวคุณนักการสตอรี่ทักทายได้จ้ะเด้อ สวัสดีค่ะบริษัทว่า อ่าอีกสักปีอยู่น้ำมันเนาะ สิไปนั่งอยู่กลางแดดกับจังไดเนาะ สวัสดีครับคุณชวารีขอบคุณมากๆสำหรับมิตรภาพแล้วก็แม่เซียว ทักทายคุณจ่าดาในเด้อจ้าเพิ่นเป็นคนเป็นสาวอุบลเพิ่นอยู่แอฟริกาใต้สวัสดีจ้าน้องสาวอุบลจีจ้าน้องจาดาโอ้ยสาวอุบล มาแล้วบาทที่นี่เอาอันทุกคนพี่ตุ้ม อ่า